สวัสดีเพื่อนๆ ป๊าด เบิ่งหมู่เจ้า หมอกคักหมอกแน่บ่จ้ะ สิย่างไปเฮ็ดงานมื้อนี้วันหมอกลง ว้าย เด้อพี่น้อง พุ้น มืดตึ๊ดตือตึ๊ดตือเลย ตายตายตาย เอ้ย หมอก หมอกมืดตึ๊ดตือเลย ดู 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 ตายตาย มืดตึ๊ดตือเลยจ้ะหมอก วันนี้จะเดินทางไปทำงาน หลักสูงๆ อยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้ย ใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ ว้าว มองบ่เห็นเลย มืดตึ๊ดตือเลย เห็นบ่ เมืองผู้ดีพะนะ แต่มันดีคักดีแน่ซะ เฮ้อ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ หมอกลง ใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ มืดตึ๊ดตือ บ่เห็นรถจ้ำพุ้น ถนนมืดเลยเนาะจ้ะเนาะ ใบไม้ก็ร่วง บ่เหลือ ฤดูใบไม้ร่วง อากาศเย็นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ดี เย็นเย็นเย็นเนาะจ้ะเนาะ บ่มีคลิปลงแล้ว เฮ้อ ลงไปมั่วซั่ว เฮ็ดงานได้เงินดอกพี่น้อง เฮ็ดยูทูบบ่ได้ดอกจ้ะ ลาออกแล้ว <laughs> เฮ้ย ฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง หมู่เจ้าว่า ป๊าด ต้องออกไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมีเวลา แต่มันก็มีสิ่งที่ไม่คาดหวังเนาะจ้ะ เจ้าก็เห็ดอีหยังเนาะพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ เห็ด เห็ดหาวๆ เว้าออกก็เป็นควันเลยว่ะ เว้ย เห็ดเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะ จักว่าเห็ด จักว่าใบไม้ร่วงเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง สวยไหมเพื่อนๆ ก็สวยไปอีกแบบนะจ๊ะเนาะ ธรรมชาติสร้างมา มืดตึ๊ดตือตึ๊ดตือ เราก็ไปเฮ็ดงาน ทำงานคือเก่าพี่น้อง บ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินเนาะจ้ะเนาะ ทางเดิม ที่เดิมเนาะจ้ะเนาะ เฮ้อๆ เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆ ของเมืองผู้ดีเนาะจ้ะเนาะ ดีคักดีแน่เนาะพี่น้อง เฮ้ย มันเห็ดอีหยังวะ เต็มเลย เออ มันก็เป็นเห็ด เย็นเย็นเย็น ทางออดหลอดคือทางหนู ทางเดิม โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย แม่ง เหยียบตะปูเข้าเครื่องคอนเลยว่ะ ใบไม้ร่วง หม่องเฮ็ดงานต้นไม้เกเรอยู่พุ้นพี่น้อง มืดตึ๊ดตือตึ๊ดตือแท้น้อ มื้อนี้วันหยังกะวันนั่นแล้ววะ ข้ามถนนก่อนเด้อ มันมาผิดเวลาก็บ่รู้เด้อ เฮ้ย เจอ นี่ก็คือสวนการ์เด้นเนาะจ้ะเนาะ หม่องเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องป้องปาย มืดตึ๊ดตือเลยจ้ะ นี่แหละค่ะ โรงแรม 14 ห้องนอน เฮ้อ จ้ะเนาะ สวยบ่ สวย